เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาครับมีมือดีนิรนามครับไปยื่นเรื่องต่อกกต.ครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญครับให้พิจารณาคราวนี้ยุบพรรคเพื่อไทยครับ โดยมีการอิงอยู่กับเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยถูกสอยออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปมการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับนะฮะโดยในคำร้องนี่บอกว่านี่เป็นหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคชี้นำ นะครับ ครอบงำนะครับพรรคการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ผิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับนะฮะ ถือได้ว่าเป็นการยื่นขอยุบพรรคที่บริหารจัดการโดยคนในตระกูลชินวัตรเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ต่อเนื่องจาก2พรรคแรกครับพรรคไทยรักไทยและพลังประชาชน ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าทำได้สำเร็จนะครับสมมุตินะครับถ้าทำได้สำเร็จครับก็จะเป็นแฮตทริกครับสร้างประวัติศาสตร์ครับ3ครั้งซ้อนนะครับ นะฮะ ขณะนี้อย่างที่คุณปวีณาเอ่ยเอาไว้นะครับยังไม่มีการเปิดรายชื่อของบุคคลนิรนามคนนี้ว่าเป็นใครนะครับ สาเหตุสำคัญก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพและความปลอดภัยนั่นแหละครับ เพราะเป็นที่รับรู้รับทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่า โดยบุคคลส่วนใหญ่เชื่อกันว่านะครับคนที่มีบารมีมีอำนาจในเชิงทางการเมืองณปัจจุบันนั้นเป็นใครนะครับนะฮะใครที่มีอำนาจมีบารมีตัวจริงเสียงจริงนะฮะจนเป็นที่เกรงขามของใครๆครับ ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายการเมืองไม่ใช่เฉพาะคนในเครื่องแบบนะครับยังรวมไปถึงข้าราชการและกลุ่มอื่นๆด้วยหรือแม้แต่บรรดาเจ้าสัวทั้งหลายครับ เจ้าสัวที่มีกิจการหมื่นล้านแสนล้านครับก็ยังต้องควักเงินซื้อบัตรนะครับไปฟังวิสัยทัศน์นะครับและขอมีโอกาสไปอยู่ใกล้ชิดนะครับ ที่สำคัญเราได้เห็นเรื่องของการแสดงท่าทีนอบน้อมถ่อมตนอย่างยิ่งเลยครับของบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายเหล่านี้ครับกับบุคคลที่เพิ่งจะพ้นโทษมาหมาดๆนะครับ นะฮะ ในคำร้องของบุคคลนิรนามที่ว่านี้นะครับนะฮะมีการฉายภาพให้เห็นความเชื่อมโยงครับที่น่าสนใจครับ ความจริงก็อยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้แหละครับเพียงแต่ว่ามีการนำมาร้อยเรียงใหม่ครับชี้ให้เห็นเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ บอกว่าคุณเศรษฐาซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่1ครับ ได้เข้าพบบุคคลนะครับซึ่งผู้ถูกร้องที่2ก็คือคุณพิชิตชื่นบานนะครับเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวครับ จึงเป็นมูลเหตุสำคัญนะครับเป็นแรงจูงใจทำให้คุณเศรษฐาต้องเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลดังกล่าวครับ และยังมีอ้างด้วยนะครับในคำพิพากษา บอกว่าคุณเศรษฐาได้เข้าพบบุคคลดังกล่าวนะครับได้พบแล้ว หลังจากนั้นก็ได้นำความกราบบังคมทูลเพื่อเสนอแต่งตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับ ทั้งที่เคยถอนชื่อหรือให้คุณพิชิตนั้นถอนชื่อออกจากการเป็นรัฐมนตรีในการฟอร์มครม.ครั้งแรกครับของคุณเศรษฐาทวีสินคงจะจำก็ได้ครับ พฤติการดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าคุณเศรษฐาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้เป็นหนึ่งใน คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ รู้เห็นหรือยินยอมให้นายพิชิตหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาครับเพื่อให้ได้ตำแหน่ง รัฐมนตรีโดยมิชอบครับดังที่ปรากฏใน คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญครับ นอกจากนี้ยังมีการร้อยเรียงคำพูดนะครับ บอกว่านี่เป็น พื้นฐานเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงครับเป็นพื้นฐานความจริงโดยทั่วไปครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคุณเศรษฐานั้นนะครับ ยอมที่จะให้บุคคลอื่นซึ่งในที่นี้ก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคุณทักษิณนะครับนะคุณทักษิณชินวัตรนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงการยินยอมของคุณเศรษฐาให้ผู้อื่นนะครับ ใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของตนเองนะครับกระทำการมิชอบ นะครับและเป็นการชี้ให้เห็นว่าคุณทักษิณนั้นมีเจตนาครอบงำนะครับผ่านทางคุณเศรษฐาไปยังพรรคเพื่อไทยด้วย ทำไมจึงใช้คำพูดนี้ครับ เพราะบอกว่าการเสนอชื่อบุคคลไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีไปรับตำแหน่งทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนั้นคุณเศรษฐาไม่สามารถที่จะมีอำนาจไปเลือกได้คนเดียวครับ มันต้องผ่านความเห็นชอบของกรรมการบริหารพรรคด้วยครับ กรรมการบริหารพรรคต้องรู้หรือต้องรับทราบนะครับให้ความเห็นชอบสำหรับบุคคลที่เข้ามามีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องผ่านกรรมการบริหารพรรค และในคำร้องก็บอกว่าคุณทักษิณเองก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีครับเพราะว่าคุณทักษิณเคยเป็นหัวหน้าพรรคมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณนั้นชี้นำผ่านคุณเศรษฐาก็เท่ากับเป็นการชี้นำผ่านไปยังกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ อันนี้คือการอธิบายให้เห็นความชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจึงเข้าข่ายฝ่าฝืนนะครับมาตรา 28 และมาตรา 29 ของพรบพรรคการเมืองครับปี 260 ครับ หลายคนคงจะจำก็ได้ครับมาตรา 28 และมาตรา 29 เนี่ย ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับ ว่าห้ามไม่ให้พรรคการเมืองหรือคนในพรรคการเมืองครับ และก็ห้ามไปถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองครับ เข้ามากระทำการควบคุมครอบงำในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองนั้นขาดความเป็นอิสระครับไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตามทีครับนี่มาตรา 28 ครับ 28 ห้ามพรรคการเมืองแล้วก็ผู้บริหารส่วนมาตรา 29 ห้ามบุคคลภายนอกครับ เข้ามาครอบงำเข้ามาควบคุมครอบงำพรรคนะครับไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตามที ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ครับผิดมาตรา 28 แล้วมาตรา 29 ปั๊บกกต.ครับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคนะครับตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 3 ครับ และที่สำคัญยังบอกด้วยว่าการกระทำของคุณทักษิณเนี่ยเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามมาตรา 29 ครับอย่างที่บอกครับมาตรา 29 มาตรานี้นะฮะ นั่นเท่ากับว่าตัวคุณทักษิณจะต้องมีโทษทั้งทางอาญาและก็มีโทษนะครับเรื่องของการจำคุกด้วยนะครับตามกฎหมายครับ นี่เป็นการอธิบายเรียบเรียงให้เห็นนะครับ ซึ่งก็ยังสะท้อนให้ผู้คนทั่วไปได้รับทราบนะครับว่าคนที่เขียนคำร้องคนนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับจะต้องมีความรู้ความสามารถในเชิงข้อกฎหมายและสามารถจะเรียงร้อยถ้อยคำต่อเนื่องกันให้ปรากฏเห็นเป็นภาพชัดเจนนะครับ มีการระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับสะท้อนเห็นถึงพฤติการถึงการกระทำนะครับของคุณทักษิณ นะฮะรวมทั้งกรณีของพรรคเพื่อไทย ลักษณะของการยินยอมนะครับให้บุคคลอื่นที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยเข้ามาควบคุมครอบงำนะครับ การทำกิจกรรมของพรรคการเมือง และก็ยังระบุว่ามันได้ปรากฏชัดต่อสาธารณชนปรากฏชัดต่อสื่อมวลชน เป็นการกระทำที่วิญญูชนทั้งหลายเนี่ยเพึงได้รับรู้เห็นความชัดเจนนะครับว่าคุณทักษิณนั้นเข้ามาชี้นำนะครับในเรื่องกิจกรรมของพรรคการเมืองอันนี้ในคำร้องนะครับในคำร้อง นะฮะ ความจริงเรื่องการกระทำในลักษณะแบบนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ บรรดากูรูหรือว่านักสังเกตการณ์ทางการเมืองเคยออกมาวิพากษ์เคยออกมาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ยังไม่ได้เห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปครับการเดินหน้าของคนที่ถูกตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็ยังเห็นอย่างต่อเนื่อง รวมไปจนกระทั่งช่วงหลังครับนะฮะ ระหว่างพักโทษเนี่ยก็ได้มีกิจกรรมทางการเมืองเดินสายนะครับในขณะที่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าครั้งนี้การชี้ช่องและวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวมันถูกนำมาดัดแปลงร้อยเรียงดัดแปลงกลายเป็นคำร้องยื่นไปยังกกต.เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ทางกกต.นั้นจะต้องพิจารณานะครับในการที่จะวินิจฉัยนะฮะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือจะส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับ ถ้าเกิดว่าไม่รับหรือไม่ส่งต่อไปคราวนี้ก็ต้องสุ่มเสี่ยงกันเองนะครับสำหรับทัวร์ลงนะครับหรือแม้แต่เสี่ยงวิพากษ์วิจารณ์ที่จะมีเข้ามาที่กกต.นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแรงกดดันหนึ่งที่กกต.นั้นก็จะรับมาเต็มๆเช่นเดียวกันครับ ขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำของรัฐบาลนั้นก็จะต้องรับอีกหนึ่งมรสุมครับเป็นมรสุมที่ถาโถมเข้ามาใส่ ในช่วงจังหวะเวลาที่พรรคเพื่อไทยเองเจอกับหลายเรื่องครับตอนนี้ครับ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีครับ ซึ่งเป็นไปอย่างเข้มข้นณปัจจุบันนะครับ การมีรายชื่อรัฐมนตรีเกินกว่าโควต้าที่ได้รับครับไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยครับ ข่าววงในบอกว่าเกือบทุกพรรคการเมืองครับส่งรายชื่อมาเกินกว่าโควต้าที่ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้นเลยนะครับ นะ นั่นเท่ากับว่ามันเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่พอที่จะคาดการณ์กันได้นะครับว่า ลิสต์รายชื่อของบุคคลที่ส่งเข้ามาเป็นว่าที่รัฐมนตรีนั้นส่วนหนึ่งจะไม่ผ่านการพิจารณาครับ ตอนนี้2หน่วยงานสำคัญครับก็คือ สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับ กับคณะกรรมการกฤษฎีกาครับที่ต้องดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มข้นครับ เรื่องคดีที่ไปถึงศาลครับนะฮะไม่ว่าจะต้องคำพิพากษาของศาลให้จำคุกก็ดีครับหรือแม้แต่ศาลยกคำร้องก็ตามทีไม่ได้การันตีนะครับว่า ผ่านคุณสมบัติครับ ในสำนวนก็จะถูกเรียกกลับมานะครับสแกนดูรายละเอียดกันอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะต้องคำพิพากษาหรือศาลยกฟ้องก็ตามทีนะครับ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นครับไม่พิจารณาเฉพาะคดีที่ไปถึงศาลนะครับ แต่ว่ากันว่าจะพิจารณาคำร้องทุกคำร้องที่ไปยังปปช.ครับ หรือแม้แต่องค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบวินิจฉัยนะครับข้อเท็จจริงการกระทำที่เอื้อประโยชน์หรือเป็นการกระทำที่สุจริตหรือทุจริตนะครับ ก็จะตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับ ว่ากันว่า คำร้องที่ไปยังปปช.ครับว่าที่รัฐมนตรีบางคนครับไม่น่าเชื่อครับ มีคำร้องไปที่ปปช.เนี่ยเป็น10เรื่องเลยนะครับ ถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ยปปช.จะยกคำร้องไปแล้วแต่คำร้องที่ยกไปก็ถูกดึงถูกกลับมาใหม่ครับนำมาสแกนเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ดูทุกคำร้องเลยครับ นะ คำร้องต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องคดีอาชญากรรม เรื่องการกระทำผิดวินัย เรื่องการศึกษา เรื่องการสอบให้คนอื่นเข้าไปสอบแทนหรือไม่อย่างไรนะครับล้วนแต่อยู่ในข่ายทั้งสิ้นนะครับ นี่คือข้อที่จริงที่คนวงนอกนั้นอาจจะไม่รู้ครับว่าทำไมการสแกนคุณสมบัติรัฐมนตรีนะครับและลักษณะต้องห้ามครั้งนี้จึงเป็นไปอย่างเข้มข้นครับ นะฮะ ข้อมูลนะครับที่เป็นข่าวปมลึกเชิงลับนะครับ ว่ากันว่าจิ้งจกตุ๊กแกแถวทำเนียบรัฐบาลก็ดีครับแถวพรรคเพื่อไทยก็ดีนะครับ ส่งสัญญาณกระซิบกระซาบมานะครับบอกว่าจนกระทั่งถึงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีรัฐมนตรีที่ ถือได้ว่าสัตย์ซื่อมือสะอาดสามารถดมได้เนี่ยมีเพียงแค่คนถึง2คนเท่านั้นเองครับ ที่เหลือยังไม่ผ่านครับที่เหลือยังต้องมีการสแกนเข้าเครื่องเอ็กซเรย์กันละเอียดยิบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะนั่นหมายความว่ารายชื่อของบุคคลที่เสนอมาจากแต่ละพรรคการเมือง จึงมีล็อตที่2และอาจจะมีล็อตที่3ตามมาด้วยครับ นะนั่นก็เลยทำให้เป้าที่วางเอาไว้ตอนแรกบอกว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาคุณอุรชัยคงจะจำได้ครับ2สัปดาห์ แต่ว่าถึงขณะนี้ครับ อาจจะมากกว่า2สัปดาห์ถึงแม้ว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะออกมาพูดล่าสุดว่าสัปดาห์นี้หรืออย่างช้าสัปดาห์หน้าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับแต่ถ้าต้องการสแกนกันเยอะขนาดนี้ครับไม่ง่ายครับนะฮะต้องใช้เวลาอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ การสแกนคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนะครับ ถ้าต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นก็จะยิ่งไปเพิ่มแรงกดดันให้กับ กรอบระยะเวลาในการที่เข้ามาทำงานของรัฐบาลนะครับซึ่งจะต้องเข้ามาอย่างช้าที่สุดเนี่ยกลางเดือนกันยายนหรือช้าสุดครับต้องก่อนที่จะสิ้นเดือนกันยายน10 วันครับเพื่อให้มีเวลาในการเรียกประชุมครม.ให้มีมติในการที่ขับเคลื่อนดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหาไปแล้วมันก็จะมีประโยชน์อะไรครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละตอนนี้คือเรื่องที่กำลังเป็นมรสุมถาโถมเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็ถือได้ว่า อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าผีซ้ำด้ามพลอยจริงๆครับต้องทำงานแข่งกับเวลาและต้องมีเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบกันเยอะขณะเดียวกันภารกิจของการเป็นรัฐมนตรีของการรัฐบาลครับเรื่องน้ำท่วมเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมันประดังประเดเข้ามาเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แข่งกับเวลาอย่างเดียวครับแต่ต้องแข่งกับเวลาอย่างถูกต้อง เรียบร้อยด้วยนะครับไม่ใช่แข่งกับเวลาแล้วกลายเป็นประเด็นที่เปิดช่องโหว่เอาไว้หาไม่แล้วไข่ในหินเนี่ยจะลำบากแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณค่ะ